ต่อมานะคะเรามาดูหัวข้ออนุกรมผสมบ้าง อันนี้เป็นอนุกรมผสมระหว่างอนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเรขาคณิตนะคะ เราต้องสังเกตโจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เราหานะคะผลบวก ผลบวกของอะไร n พจน์นะคะ ของอนุกรม อนุกรมข้อแรกเป็นอย่างนี้1คูณ2คูณ3บวก2คูณ3คูณ4แล้วก็บวก3คูณ4คูณ5บวกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เขาให้หา n พจน์ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องหาอะไรคะ เราก็ต้องหาก่อนว่าผลบวกของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ถูกปะก่อนอื่นเราต้องสร้างอะไรคะ สร้างรูปทั่วไปของมันมาให้ได้ก่อนแล้วก็เทคซิกมาเข้าไปนะคะพี่ขอสร้างรูปทั่วไปก่อนรูปทั่วไปเนี่ยเวลามีการคูณมาขั้นแบบนี้นะคะทำคล้ายๆเรื่องซิกมาก็คือสังเกตทีละตัวดังนี้อันนี้มี3อันถูกไหม แทน n เป็น1ของเราแทน n เป็น1ก็กลายเป็นพจน์ที่1ถูกปะ ฉะนั้นการที่พี่จะเอา แทน n เป็น1ให้ได้2พี่ต้องเอา n บวก2ถูกปะแทน n เป็น1ให้ได้3ก็คือ n บวก2ถูกไหม1คูณ2คูณ3ถูกไหมคะพอมาเป็นพจน์ที่2ต้องแทน n เป็น2ละก็กลายเป็น2คูณ3คูณ4ถูกปะแทน n เป็น3ก็คือพจน์ที่3ก็ได้3คูณ4คูณ5ดังนั้นเราก็ได้พจน์ทั่วไปของมันแล้วก็คือ n คูณ n บวก1คูณ n บวก2นะคะจากนั้นเมื่อเราได้รูปทั่วไปของเขาแล้วดังนั้นรูปทั่วไปของเขาในที่นี้คือ an ฉะนั้นนะคะการที่เราจะหา Sn ได้เนี่ยในเมื่อมันไม่ใช่เลขคณิตแบบเลขคณิตอย่างเดียวถ้าเลขคณิตอย่างเดียวเราสามารถใช้สูตรเลขคณิตอย่างเดียวได้เป็นเลขาอย่างเดียวใช้สูตรเลขาอย่างเดียวได้แต่คราวนี้มันเป็นผสมเราต้องอาศัยซิกมาเข้ามาช่วยนะคะซิกมาตั้งแต่1ถึง n ของอะไรเอ่ยของ an นั่นคือ n นะคะคูณ n บวก1วงเล็บ n บวก2แบบนี้นะคะไม่มีนะคะซิกมาที่ไหนคูณกันเยอะขนาดนี้ดังนั้นต้องจัดรูปให้เรียบร้อยนะคะกลายเป็นคูณกันให้หมดค่ะ n กำลัง2คูณ n วงเล็บ n บวก2คูณกันให้เสร็จค่ะ n กำลัง3นะคะบวกคูณเข้าไปเรื่อยๆนะคะ n กำลัง3บวก 2n กำลัง2บวก n กำลัง2บวก 2n แบบนี้นะคะจากนั้นเราจะได้ซิกมาเท่ากับ1ถึง n นะคะของอะไร ของ n ยกกำลัง3บวก3นะคะ ดึงออกมานอกซิกมาได้ถูกไหมซิกมาตั้งแต่1ถึง n ของ n ยกกำลัง2นะคะ แล้วบวก2คูณกับซิกมาตั้งแต่1ถึง n ของ n โอเคปะจากนั้นทำยังไงต่อคะ จากนั้นเราก็นำไปเข้าสูตรจำได้ปะสูตรซิกมากำลัง3คืออะไรเอ่ย สูตรซิกมากำลัง3ก็คือ n นะคะวงเล็บ n บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย2ยกกำลัง2นะคะ n ตัวนี้มี3คูณอยู่ n กำลัง2สูตร n กำลัง2คืออะไรคะ n วงเล็บ n บวก1นะคะคูณ 2n บวก1ส่วนด้วย6นะคะ แล้วก็บวกกับพจน์สุดท้ายมี2คูณอยู่นะคะ วงเล็บ n ส่วน2นะคะ คูณด้วย n บวก1แบบนี้ ก็ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อนี้นะคะ จงหาผลบวก n พจน์ของอนุกรมเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นอนุกรมเนี่ยมันคือ1ยกกำลัง3บวก3ยกกำลัง3บวก5ยกกำลัง3บวก7ยกกำลัง3จะเห็นว่าเป็นเลขคี่ถูกไหมคะ พี่เคยสอนแล้วว่าเป็นเลขคี่เนี่ย an ของเราจะเป็นอะไรคะ จะเป็น 2n บวก1ถูกไหมเพราะว่าเลขคู่คือ 2n เสมอ แล้วเขายกกำลัง3เราก็ยกกำลัง3ตามเขาไปนะคะ ดังนั้นเราจะหา Sn Sn เราต้อง take sigma นะคะ ตั้งแต่1ถึง n เนี่ยของ an ถูกปะเราก็แทนไป an ของเรานะคะ คือตัวไหน คือตัวนี้ใช่ไหมเราก็แทนไป อย่างนี้เราต้องเข้าสูตรกำลัง3สมบูรณ์นะคะกำลัง3สมบูรณ์สูตรว่าไงคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3นะคะ เท่ากับหน้ายกกำลัง3บวก3หน้ายกกำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็บวกหลังกำลัง3มีอีกสูตรหนึ่งหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง3นะคะ เท่ากับหน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2ลบหลังกำลัง3นะคะ แต่ว่าข้อนี้เราใช้สูตรนี้ถูกไหมพี่ก็กระจายเข้าไปเลยซิกมานะคะ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ของหน้ากำลัง3ก็คือ2กำลัง3ก็เป็น8 n กำลัง3บวก ซิกมานะคะ เหมือนเดิม take ซิกมาเข้าไปเลย3เขียนข้างนอก หน้ากำลัง2หลัง บวกนะคะ3 take ซิกมาเข้าไปเลยเนาะหน้า หลังกำลัง2เสร็จแล้วก็บวกหลังกำลัง3แค่นี้เอง ดึง8ออกมานอกซิกมาดึงอะไรคะ2ยกกำลัง2เป็น4 4คูณ3 12ซิกมา 1 ถึง n ของ n ยกกำลัง2บวกนะคะ3 2 6 ดึง 2 ออกมาซิกมาตั้งแต่ 1 ถึง n ของ n นะคะบวกกับซิกมาตั้งแต่ 1 ถึง n ของ 1 ทันไหมแล้วเราก็แทนค่าไปนะคะ8นะคะ n ยกกำลัง3ซิกมา n ยกกำลัง3สูตรอะไรคะ n ยกกำลัง3ก็มีสูตรว่าอะไรดูในซิกมานะคะ มีสูตรว่า n คูณ n บวก1แล้วส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกปะบวก12นะคะซิกมา n ยกกำลัง2สูตรอะไรเอ่ย n นะคะคูณ n บวก1วงเล็บ 2n บวก1แล้วส่วนด้วย6ถูกไหมคะดังนั้น6คูณกับซิกมา n ซิกมา n กำลัง1ก็คืออะไร n ส่วน2วงเล็บอะไรคะวงเล็บ n บวก1ถูกปะ ดังนั้นซิกมาของค่าคงที่ได้ n คูณค่าคงที่จากนั้นถ้าเขาบอกว่า n เป็นเท่าไหร่ก็แทน n ลงไปแบบนี้ค่าคำตอบของเราก็ได้แล้วถูกไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ n มานะคะฉะนั้น Sn ก็เป็นคำตอบเท่านี้แล้วค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูอนุกรมผสมระหว่างเลขคณิตกับอนุกรมอนันต์บ้างนะคะอนุกรมเรขาคณิตอนันต์นะเมื่อรวมกับอนุกรมเลขคณิตละมันจะเป็นยังไงก็คือว่าเราจะมีตัวอย่างนะคะโจทย์ข้อนี้บอกว่าให้หาผลบวกของอนุกรมชุดนี้นะคะจะเห็นได้ว่าข้างบนนี้เป็นไงคะเป็นเลขที่ไม่เท่ากันถูกไหมดังนั้นเราจะต้องทำให้ เลขข้างบนเนี่ยมันเท่ากันซะก่อนเพราะอะไรคะเพราะเราจะหา r ไม่ได้ r เกิดจากอะไร r เกิดจากพจน์ที่2หารพจน์ที่1ถูกไหม เราต้องได้2ส่วน5ฉะนั้นพจน์ที่3หารพจน์ที่2ก็ต้องได้เท่ากันถูกปะดังนั้นตัวนี้ค่ะ5 1 5 5 5 25ก็ต้องเป็น3ส่วน10ถูกปะ3ส่วน10เท่ากับ2ส่วน5ไหมคะไม่ถูกไหมไม่เท่ากันฉะนั้นตรงนี้ก็หา r ไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราหา r ไม่ได้เราต้องทำไงคะเราต้องทำให้ตัวนี้ค่ะเป็น1ดังนั้นทำยังไงนะคะเริ่มเลยเนี่ยเราต้องให้ s นะคะเท่ากับ1บวก2ส่วน5บวก3ส่วน25บวก4ส่วน125นะคะบวกไปเรื่อยๆเป็นสมการที่1แล้วก็เราดูนะคะเช็คว่าตัวนี้ส่วนเป็นอะไรคะ ส่วนเป็น1ดังนั้นเป็นกี่เท่า1ไปเป็น5ก็ต้องเป็น5เท่าถูกไหม5ไปเป็น25ก็ต้อง5เท่าเหมือนกันดังนั้นเราสังเกตว่ามันคือตัวส่วนเนี่ยมันจะห่างกันเป็น5เท่าดังนั้นพี่ก็ต้องคูณ1ส่วน5ที่สมการที่1เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเพื่ออะไร ฉะนั้นฝั่งซ้ายพี่จะได้1ส่วน 5s เท่ากับ 1ส่วน5ถูกไหมเพราะว่า1ส่วน5คูณ1ส่วน1ก็ได้1ส่วน5เป็น2ส่วน25เป็น3ส่วน125เป็น4ส่วน625บวกไปเรื่อยๆเป็นสมการที่2ถูกไหมคะจากนั้นพี่เอาสมการที่1ลบสมการที่2พี่จะได้ s ลบ1ส่วน5 s ถูกปะจะเท่ากับสังเกตฝั่งขวานะคะจับคู่นะคะดูตัวส่วนว่าส่วนเหมือนกันถึงจะบวกลบกันได้ถูกไหมเราเอาสมการที่1ตั้งลบสมการที่2ดังนั้น1ไม่มีคู่ก็เขียน1ไปก่อนแต่ตัวนี้นะคะส่วนเหมือนกันถูกปะส่วนเป็น5เหมือนกันฉะนั้น2ลบ1เหลือ1ส่วน5ทันปะต่อมาคู่นี้นะคะส่วนก็เหมือนกันอีก3ลบ2เป็นเท่าไหร่คะเป็น1ถูกไหม1ส่วน25ก็ต้องเป็น1ส่วน125ไปเรื่อยๆถูกไหมคะบวกไปเรื่อยๆฉะนั้นนะคะ s ลบ1ส่วน5 s ได้เท่าไหร่คะต้องทำส่วนให้เท่ากันดังนั้นต้องคูณ5คูณ5 5ลบ1นะคะเหลือ4กลายเป็น4ส่วน5 s เท่ากับ1นะคะบวก1ส่วน5บวก1ส่วน25แล้วต่อไปเราหา r ก่อนหา r r ก็คือการที่เอาพจน์ที่2นะคะหารพจน์ที่1ถูกไหมเราได้1ส่วน5แบบนี้เอาพจน์ที่3หารพจน์ที่2ก็ยังได้1ส่วน5ดังนั้น r คือ1ส่วน5นะคะเราสามารถมองด้านขวาเนี่ยเป็นอนุกรมเรขาคณิตอนันต์ได้นะคะดังนั้นเราก็แทนค่าสูตรได้อนุกรมเรขาคณิตอนันต์สูตรว่าไงคะ a 1ส่วนด้วย1ลบ r ทันปะดังนั้น a 1ของเราคืออะไรคะ a 1ของเราคือ1ถูกไหม1ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน5ไงคะคราวนี้นะคะเราก็จะได้ว่าอะไรเดี๋ยวพี่ขอลบข้างบนก่อนเราจะได้4ส่วน5 s เท่ากับ1ลบ1ส่วน5นะคะเราก็จะได้4ส่วน5 s นะคะตัวนี้การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันเราก็จะได้5ลบ1เหลืออะไรคะเหลือ4ส่วน5ถูกปะดังนั้น4ส่วน5 s นะคะเท่ากับ1หาร4ส่วน5 4ส่วน5 s นะคะเราก็จะได้1เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเราก็จะได้5ส่วน4ถูกปะฉะนั้น4ส่วน5 s เท่ากับ5ส่วน4 s เดียวนะคะก็เท่ากับเท่าไหร่คะ5หารอยู่ก็ย้ายไปคูณ4คูณอยู่ก็ต้องย้ายมาหารฉะนั้นเราก็ได้25ส่วน16นะคะผลบวกของอนุกรมชุดนี้ก็มีค่าเท่ากับ25ส่วน16ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ